สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนลัดดาวัลย์ค่ะ หากใครมีปัญหาในการย้ายสิทธิ์รักษาพยาบาลบัตรทองนะคะ ซึ่งได้ทำผ่านแอปพลิเคชันของสปสช ผ่านทางออนไลน์แล้ว เจอปัญหาว่าทำแล้วไม่สำเร็จ มาฟังคลิปนี้เลยค่ะ เรามีทางออกให้ แล้วก็ให้พาทำการยื่นบัตรทองอีกแบบหนึ่งนะคะ เชิญฟังได้เลยค่ะ อ๋อ แต่ก่อนอื่นที่จะฟัง ขอให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ ค่ะ ในการย้ายบัตรทอง จริงแล้วตอนนี้มีแอปพลิเคชันที่เราสามารถทำได้เองนะคะ ผ่านระบบออนไลน์ แต่ว่า แอปพลิเคชันสปสช.ตอนนี้ใช้ หลายอย่างเกี่ยวกับ ด้านสุขภาพ ทุกระบบเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้มีการระบาดของโรคโควิด อาจจะทำให้ระบบของแอปพลิเคชันยังไม่สมบูรณ์ดีหรือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่ แล้วก็เลยทำให้การประมวลผลไม่สำเร็จ เป็นปัญหาค่ะ แต่เราก็จำเป็นต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมคะ ค่ะ จะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ในการทำด้วยตนเองแบบนี้คือ หนึ่งกรณีเอาเป็นว่า อยู่อุดรแต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพ ย้ายสำเนาทะเบียนบ้าน ย้ายบ้านมาอยู่ที่กรุงเทพเลยนะคะ กรณีที่สองก็คือการที่เราย้ายมาทำงานที่กรุงเทพแต่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านเรายังอยู่ที่อุดรอยู่ เอาทีละกรณีเลยนะคะ กรณีที่หนึ่งให้เราเตรียมเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านเราเอง บัตรประชาชน กี่คนก็เตรียมให้ทุกคนเลยนะคะ รูป เด็กถ้ายังไม่มีบัตรประชาชนก็สามารถทำ ใช้สูติบัตรหรือว่าใบเกิดได้นะคะ บัตรอื่นๆด้วย เช่นบัตรประจำตัวผู้ป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันโรคหัวใจ ที่ต้องโรคไตที่ต้องทานยาประจำนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมไป ด้วยเลยนะคะ แล้วเราก็นำเอกสารที่ได้นะคะ ไปยื่นสถานบริการที่อยู่ในเขตรับผิดชอบละแวกที่ใกล้ๆที่บ้านเราอยู่นะคะ ก็คือจะมีโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่ง โรงพยาบาลเอกชนที่ขึ้นทะเบียนกับสปสช คลินิกครอบครัวอบอุ่น ศูนย์สุขภาพ หรือรพสต แต่ในเขตกรุงเทพไม่ค่อยมีรพสตนะคะ เมื่อเรานำเอกสารไปแล้ว เราก็ไปยื่นให้เจ้าหน้าที่บอกว่าเรามาขอย้ายสิทธิ์รักษาพยาบาล มาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอกสารเรานะคะ ไปคีย์ลงในระบบนะคะ ก็เสร็จเราสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันที แต่ในทะเบียนของสปสช.เขาก็จะไปประมวลผลอีกรอบนะคะแต่นั่นไม่ใช่ เกี่ยวกับเราแล้วนะคะนี่ถือว่าเป็นเสร็จเรียบร้อยเรามีกี่คนเราก็สามารถไปยื่นทำบัตรทองครั้งเดียวได้เลยนะคะในกรณีที่หนึ่งมากรณีที่สองกันค่ะกรณีที่สองก็คือเราอยู่กรุงเทพแต่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านเรายังอยู่ที่อุดรอยู่เราก็ใช้เอกสารเหมือนเดิมทุก ข้อหนึ่งนะคะเหมือนกันนะคะแต่เพิ่มมาก็ที่สำคัญก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้านที่เรามาพักอยู่มาเช่าอยู่หรือเรามา ซื้อแต่เราไม่ได้ ย้ายสำเนาเรามานะคะนำไปด้วยเพื่อที่จะ ให้สถานบริการหรือเจ้าหน้าที่เข้าตรวจเช็ค ยืนยันว่าเรามาพักอยู่ที่ตรงนี้ที่เป็นเขตรับผิดชอบของสถานบริการ เขา นะคะแล้วเขาก็จะคีย์ข้อมูลให้เราก็เป็นอันเสร็จว่าเราสามารถใช้สิทธิ์ได้ทันทีเลยนะคะ ค่ะเป็นไงคะง่ายไหมคะที่จริงระบบนี้ก็เป็นระบบที่เรา เป็นระบบ เราเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่อาจจะใช้เวลา หน่อยนะคะแต่ว่ามันก็ช่วยในการแก้ปัญหาที่เรามีปัญหาที่เราใช้แอปพลิเคชันแล้วทำให้ไม่ success ไม่สำเร็จค่ะเราก็ใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าตอนนี้ค่ะจำเป็นที่เราต้องมาดูแล เรื่องสุขภาพให้มีระบบประกันสุขภาพเราไว้เพื่อว่าในภาวะที่การเจ็บป่วยเรื้อรังที่เราต้องใช้ยาประจำหรือว่าภาวะฉุกเฉินมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วจะทำให้เจ้าหน้าที่หรือว่าสถานบริการเขาดูแลเราได้ทันท่วงทีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ยังไงถ้าใครยังไม่เข้าใจก็สามารถติดต่อดิฉันตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรหรือว่า ไลน์ แอดไลน์มาได้เลยค่ะยินดีให้บริการฟรีค่ะอ๋อในการย้ายสิทธิ์นะคะ ในปีหนึ่งเราสามารถย้ายสิทธิ์ได้นะคะสี่ครั้งด้วยกันเชียวนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะอย่าลืม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย